เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณอัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความจำเริญความเมตตา ความปราณีจากเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านพี่น้องครับเราได้มาพบกันในช่วง ประตูสู่ความเมตตา เราอยู่กันในประตูที่ยี่สิบหกนะครับก็คือประตูแห่งการเรียนรู้และการศึกษา และนะครับ ประตูแห่งการ อยู่กับอัลกุรอาน ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกนะครับว่ามา มามาอิจตามะกอ มุนฟีบัยตินมินบุยูติลลาห์ยัตลูนะกิตาบัลลอฮ์วะยะตะดารซูนะฮู บัยนะฮุมอิลลานะซะลัตอะลัยฮิมุสซะกีนะฮ์วะฆะชิยัตฮุมุรเราะห์มะฮ์ ท่านนบีได้บอกนะครับ สิ่งที่ กลุ่มชนกลุ่มชนหนึ่งได้รวมตัวที่บ้านใดบ้านหนึ่งจากบ้านของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเขาได้อ่านคัมภีร์ของอัลลอฮ์และได้ศึกษานะครับ คัมภีร์ของพระองค์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานความสันติสุขให้แก่เขา วะฆะชิยัต ฮุมุรเราะห์มะฮ์และความเมตตาของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปกคลุม นะครับ พวกเขาเหล่านั้นอัลลอฮ์พี่น้องครับนี่คือความประเสริฐของบุคคลที่นะครับอยู่ในมัจลิสุลอิลม์ นะในสถานที่ที่มีการเรียนรู้ในสถานที่ที่อ่านอัลกุรอานหะดีษนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมดังนั้นพี่น้องครับใครก็ตามที่ เขาเห็นค่าความสำคัญ ของการเรียนรู้ศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียนรู้เรื่องราวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนครับบุคคลเหล่านั้นจะได้รับ ความเมตตาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน ดังนั้นพี่น้องครับจำเป็นอย่างยิ่งที่ชีวิตผู้ศรัทธาจะต้องเสาะแสวงหาว่าอะไรที่จะทำให้เราได้รับความเมตตา หนึ่งในนั้นนะครับในการที่เรานั้นจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียนรู้ในเรื่องราวของ อัลกุรอาน ดังนั้น เราได้พูดคุยถึงความสำคัญของอัลกุรอานนะครับว่าผู้ศรัทธานั้นต้อง ใส่ใจต่อนะต่ออัลกุรอานให้เยอะๆใส่ใจยังไงบ้าง หนึ่ง อ่านอัลกุรอาน อ่านอัลกุรอานครับพี่น้อง การใส่ใจกับกุรอานไม่ใช่เอาใส่กุรอานเอากุรอานไปห่อปกไปใส่ นั้นแล้วก็เอามาแขวนด้วยเอาไปตั้งหิ้งที่อย่างดีไม่ใช่ นั่นไม่ใช่วัตถุประสงค์ของนะครับกุรอานที่แท้จริงแต่อัลกุรอานมีไว้อ่านและก็มีไว้พินิจพิเคราะห์ตั้งใจนะครับเหมือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้นะครับกิตาบุนอันซันนาฮุอิลัยกะมุบาเราะกุลลิยัดดับบารุอายาติ กิตาบคัมภีร์ของอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ได้ประทานมาให้กับผู้เจ้านะครับ เป็นความจำเริญเพื่อที่พวกเจ้านั้นจะได้พินิจพิเคราะห์ อ่านอัลกุรอานทำไมอัลลอฮ์จึงสร้างสิ่งเหล่านี้มา ทำไมอัลลอฮ์จึงสร้างนะครับ ภูเขามานะทำไมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงสร้างแผ่นดินมาทำไมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงให้ท้องฟ้านั้นยกขึ้นไปอยู่สูงโดยที่ไม่มีเสาแม้แต่ต้นเดียวให้เราวะลียะตะซักกะรุอุลุลอัลบาบและเพื่อนะครับเป็นสิ่งที่เตือนสติให้กับผู้ที่มีสติปัญญาที่เขาจะใคร่ครวญอัลลอฮ์ ถามว่าพวกเราเป็นบ่าวที่ศรัทธา บรรดา ผู้ที่มีสติปัญญาไหม ถ้าเราเป็นผู้ศรัทธาที่มีสติปัญญานะเราต้องต้องอะไรครับต้องพินิจพิเคราะห์ให้ดีเลยแหละดังนั้นท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวนะครับว่าพวกท่านนะอย่าแพร่กระจายอัลกุรอานดังที่พวกท่านได้ โปรยผงทราย นะครับ และพวกท่านอย่าอ่านอัลกุรอานดังที่พวกท่านนั้นนะได้ร่ายบทโกลนะ แต่พวกท่านจงหยุดพินิจพิจารณาถึงเรื่องราว ที่น่าอัศจรรย์ ที่เป็นมุอญิซาตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะจงดูว่านะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺได้สาบานต่อสิ่งเหล่านั้นทำไมอัลลอฮฺจึงสาบานต่อการเวลานะ สาบานต่อรามค่ำคืนนะวัลไลลิอิซายักชาเมื่อมันมาปกคลุมนะอัลลอฮฺสาบานต่อเวลากลางวันอีกแล้ววันนะฮาริอิซาตะจัลลาเมื่อเวลากลางวันที่มาทอแสงออกมาอัลลอฮฺ และอัลลอฮฺสาบานการเวลาอะไรก็วัลฟัจรนะสาบานต่ออะไรครับรุ่งอรุณอัลลอฮฺ และอัลลอฮฺสาบานอะไรอีกวัดดุฮานะสาบานต่อเวลาสายทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงสาบานนี่คือ ที่ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดบอกว่าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้นะครับ อัลกุรอานมาเนี่ยเพื่อที่จะให้เรานั้นได้นะครับพินิจพิเคราะห์เรื่องราวอัศจรรย์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกมาในอัลกุรอาน พร้อมกระตุ้นหัวใจพวกเขาเมื่อเมื่ออะไรครับเมื่อได้เจออายะนั้นเมื่อได้อ่านอายะนั้นและอย่าได้ตั้งใจนะครับและอย่าได้ให้ความตั้งใจของคนใดคนหนึ่งในหมู่พวกท่านเพียงแค่อ่านเพื่อให้จบ จบจบ นะสักอายะอาสักหนึ่งหน้าสักสองหน้าสามหน้าแค่เพียงเท่านั้นไม่ใช่แค่นั้นนะ ดังนั้นเมื่อก่อนเราอ่านได้อย่างนั้นจริงๆครับ แต่เดี๋ยวนี้มันมีกุรอานที่ถูกแปลเป็นภาษาไทยแล้ว เราสามารถที่จะอะไรครับอ่านอัลกุรอานและก็ดูพินิจพิเคราะห์วัดอ่านทีละหน่อยอย่างน้อยๆพี่น้องว่าหลายคนเนี่ยพี่น้องครับ หลายคนพี่น้องแปลซูเราะห์ฟาติฮะห์กันได้ไหมเออ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนแปลได้ยัง อัลเราะห์มานิรเราะฮีมพี่น้องแปลได้ปะ พี่น้องผมว่าหลายคนจาก นะพวกเราเนี่ย แปลซูเราะห์ฟาติฮะห์ไม่ได้ทั้งๆแต่เป็นอุมมุลกุรอานเป็นแม่บทของอัลกุรอานเลย เป็นแม่บทของอัลกุรอานเลยเป็นซูเราะห์แรกของอัลกุรอานเลย บางคนแปลไม่ได้ฮะ ทั้งๆที่เราอ่าน ซูเราะห์นี้ซูเราะห์ฟาติฮะห์ทุกๆรอกอะห์ของการนมาซเลย เพราะอะไรครับ เพราะถูกบัญญัติให้ถูกอ่านทุกรอกอะห์ ดังนั้นพี่น้องครับ จะต้องใคร่ครวญอย่างน้อยๆ ซูเราะห์ฟาติฮะห์พี่น้องต้องแปลได้อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนมวลการสรรเสริญเป็นสิทธิอัลลอฮ์ ผู้ทรงอภิบาลผู้ทรงดูแล แห่งสากลจักรวาลอัลลอฮ์แห่งสากลโลกอะไรก็ตามแต่พี่น้องต้องเรียนรู้นะครับ นะ อัลเราะห์มานิรเราะฮีมผู้ทรงเมตตาผู้ทรงปราณีอัลลอฮ์พี่น้องต้องรู้นะฮะ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้พี่น้องต้องไปเรียนรู้ครับ เออพอฟังผมวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์อาจารย์แนะนำนะซูเราะห์ฟาติฮะห์เนี่ยฉันยังไม่เคยรู้เลยฉันยังไม่ได้เรียนเลยฉันยังไม่ได้เอ่อเอ่อรู้ถึงความหมายเลยถามท่องได้ไหมได้ อ่านได้ไหมอ่านได้เพราะทำไมไม่ได้ล่ะจะอ่านทุกรอกะอัตของการนมาซเลย แต่พี่น้องนิดนึงไปศึกษาอัลกุรอาน ว่า นะตั้งแต่บิสมิลลาห์ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ถ้าเราทำไมเราจึงอ่านด้วยพระนามของอัลลอฮ์นามอื่นได้ไหมไม่ได้ ต้องเราคิดเออทำไมเวลา อัลลอฮ์จะให้เราให้เราอ่านให้เริ่มเริ่มด้วยบิสมิลลาห์ บิสมิลลาห์ ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ที่ฉันอ่านไม่ใช่ด้วยนามใครเพราะฉันมั่นใจในอัลลอฮ์ฉันจึงอ่านด้วยนามของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์พอพอพออะไรฮะพออ่านแล้วดูแล้วพิจารณาแล้วแม้กระทั่งบิสมิลลาห์เนี่ยฉันทำให้ฉันนั้นน่ะรักอัลลอฮ์มากขึ้น อ่านด้วยนามบิสมิลลาฮิรเราะห์มานอัลลอฮ์แล้วนี่มีคุณลักษณะของอัลลอฮ์ด้วยพระองค์ผู้ทรงเราะห์มาน ผู้ทรงเมตตา อัลลอฮ์นี่ไม่มีใครเมตตาฉันว่าฉันรักลูกฉันเมตตาลูกของฉันเนี่ยไม่เท่าอัลลอฮ์รักเราเลยนะโอ้โห ทำให้เราได้คิดว่ารอฮีมและอัลลอฮ์ปราณีเรานะ ดูสิอัลลอฮ์ไม่ลงโทษดูที่ฉันน่ะฝ่าฝืนคำสอนของอัลลอฮ์นับไม่ถ้วนเลย อัลลอฮ์ยังปราณีเราเลยนะ อัลลอฮ์คิด แม้กระทั่งด้วยกับอะไรครับอายะแรกของเอ่อของอัลกุรอาน อายะแรกของอัลกุรอานบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมแค่อายะเดียวพี่น้องครับ เป็นยังไงทำให้เราได้คิดนี่ไงผลของการที่อะไรครับเราอ่านกุรอานใช่แค่เพียง อ่าน แต่อ่านพินิจพิเคราะห์ ทำความเข้าใจ และเราจะได้อรรถรสในการอ่านอัลกุรอานคัมภีร์ของอัลลอฮ์พี่น้องใจเย็นๆนะ อ่านไปเรื่อยๆอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์วันนี้อ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ จบได้ดูความหมายทีละอายะห์ทีละอายะห์อัลเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยามิดดีนผู้ทรงชี้ขาดในวันตอบแทนนะ นะอัลลอฮ์นี่เรา อ่านทุกๆโอ้โหในวันนั้นไม่มีใครจะมานะ จะมาชี้นั่นชี้นู่นชี้นี่บอกว่าให้เข้าไปตรงนั้นตรงนู้นนี่ไม่มีใครนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ในวันนั้นท่านั้นวันนี้ฉันจะต้องทำดีต่ออัลลอฮ์ให้เยอะอัลลอฮ์เราได้คิด เนี่ยอ่านแค่ซูเราะห์เดียวทำให้เราได้คิดเยอะเลย อ่ะเรามาดูอีกประการหนึ่ง หลังจากที่เราได้อ่านแล้วพินิจพิเคราะห์แล้วพี่น้องครับทบทวนในสิ่ง ที่ ท่านนั้นน่ะได้อะไรครับได้อ่านและได้จำไว้ พี่น้องอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ได้แล้ววันนี้อ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ได้แล้วจำแล้ว พี่น้องทวน ต่อไปซูเราะห์อะไรที่ฉันอยากจะอ่านเอาซูเราะห์อัลอิคลาสนะกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอ่านอ่านช้าๆอ่านเรื่อยๆนะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอย่างนี้นะครับ ตาฮะดูอัลกุรอานพวกท่านทั้งหลายจงทวนเอาใจใส่กับอัลกุรอานให้เยอะๆฟะวัลฟะวัลลซีนัฟซีบิยะดิฮิ และ ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ซึ่งชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ละฮุวะอะชัดดุ ตาฟัสเซียน มินัลอิบริน ฟีอูนุกิฮา ท่านนบีบอกว่ากุรอานนั้นเปรียวยิ่งกว่าอูฐ เปรียวยิ่งกว่าอูฐที่ถูกผูกไว้เสียอีก เปรียวเลยนะ หมายความว่าถ้าเราไม่ทบทวนถ้าเราไม่อ่านถ้าเราไม่อะไรครับ ไม่ใส่ใจเนี่ยพักเดียวพี่น้องลืมไหม ลืม ดังนั้นพี่น้องครับ เราประกาศว่า กุรอานเป็นธรรมนูญของเรา แล้วกุรอานเป็นทางนำชีวิตของเราแต่เราไม่อ่าน เราอ่านแล้วอ้าวอ่านแล้ว นะศึกษาความหมายแล้วพี่น้องท่องจำนะท่องจำสักนิดหนึ่ง นะสักซูเราะห์หนึ่งซูเราะห์สั้นๆค่อยๆศึกษาไปค่อยๆศึกษาไปค่อยๆท่องจำไปค่อยๆท่องจำไป นะใครมีลูกเนี่ยดีมากเลยฮะพี่น้อง ได้ทบทวนกับลูก มีบางคนนะฮะนะมีบางคนดีมากเลยนะครับเป็นยังไงครับ เราเนี่ยก็อายุหลายวันแล้วนะอายุเยอะแล้วว่างั้นเถอะ แต่เราทำยังไงครับเราท่องกุรอานแข่งกับลูกเรา ถามว่าใครแพ้ใครชนะเรานะอาจจะอ่านได้คล่องได้ดีได้อะไรแต่ลูกอาจจะไม่คล่องเท่าไหร่แต่จำไวแต่เราเนี่ยอ่านคล่องแต่ว่าจำช้า แต่เราก็มีการแข่งขันกันในเรื่องอะไรครับจำอัลกุรอาน อัลลอฮ์เราอาจจะชนะลูกบ้างเนี่ยเนี่ยบีชนะนะป๋าชนะนะยอชนะนะ ลูกนะใครเก่งกว่ากันนะวันหลังลูกชนะอัลลอฮ์ลูกชนะนะซื้อของให้เป็นของขวัญให้อัลลอฮ์นี่แข่งขันกันในเรื่องเรื่องอะไรครับ เกี่ยวกับอัลกุรอานดังนั้นพี่น้องครับในเมื่อเรา เราได้อะไรครับ เราได้เห็นว่าอัลกุรอานมีค่าความสำคัญในชีวิตของเราเราจะต้องตักเตรียมนะครับสิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา นั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยกล่าวนะครับอิกรออะลัยยะ ให้อ่านให้ฉันฟังหน่อยสินะ นะให้อ่านให้ฉันฟัง ต้องมีการทบทวนนะอิกรออะลัยยะอ่านให้ฉันฟังดังนั้นหลายคนพี่น้องครับ มีการทบทวนกันและบางครั้งนะครับตามโรงเรียนสถาบันต่างๆที่มีการเรียนรู้เรื่องศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นยังไงครับ ได้ศึกษาได้ทำความเข้าใจในอัลกุรอานและสร้างให้ความให้ความอะไรครับให้ความสำคัญต่ออัลกุรอาน เพราะทำไมครับ เพราะว่าอัลกุรอานเนี่ย นะเพราะอัลกุรอานเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ทำให้ให้อะไรฮะให้ชีวิตของเรามีความสุข อ้าวเรายกเราดูตัวอย่างนะครับดูตัวอย่างชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเองนี่แหละพี่น้อง นะท่านหญิงอาอิชาได้เล่านะครับว่าครั้งหนึ่งฉันนะนะมีประจำเดือน และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนอนหนุนหนุนตักฉันอัลลอฮ์นอนบนตักฉันและก็อ่านอัลกุรอานให้กับฉันฟัง อัลลอฮ์พี่น้อง ดูสิ เอาความอะไรครับเอาอัลกุรอานเนี่ยมาเป็นมาสร้างความสุขให้กับชีวิตของฉันสามีภรรยาอัลลอฮ์พี่น้อง เอากุรอานมาเป็นเครื่องเครื่องอะไรครับสร้างความสุขในระหว่างสามีกับภรรยา ไม่ต้องไปกินอาหารที่นู่นที่นี่ไกลๆเลยไม่ต้องไม่ต้องไปเที่ยวที่ไหน นอนหนุนตักภรรยาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮะท่านอาอิชาเล่าว่าท่านนบีนอนหนุนตักฉันและอ่านกุรอานให้กับฉันฟังในขณะที่ฉันมีประจำเดือน อัลลอฮ์ มันเป็นยังไงครับพี่น้องดูสิ นี่คือตัวอย่างที่ดีที่เราได้คิดนะครับว่า ผู้ศรัทธาเนี่ย ชีวิตของเขาคืออัลกุรอาน จนกระทั่งนะครับนักวิชาการได้บอกนะครับว่าในยุคของบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเขาเรียกว่ายุคกุรอานเดินได้ ไปไหนมาไหนนะนะเหมือนกับว่าไปไหนมาไหนอ้าวอ่านอายะนี้คนนั้นต่ออายะนั้นคนนี้ต่ออายะนู้นนะฮะแล้วต่างคนก็ต่างอะไรครับทบทวนซึ่งกันและกันต่างคนก็ต่างต่างอะไรฮะ ให้ความสำคัญต่ออัลกุรอานด้วยกับการที่นำอัลกุรอานมาเป็น ชีวิตจิตใจของเขา ดังนั้นพี่น้องครับอยากที่จะให้พวกเรานั้นใช้พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นอะไรครับเป็นการสร้างความสุขให้กับเรา หลายสถาบันหลายสถานที่ ได้มีการทบทวนอัลกุรอานด้วยกับอะไรครับมีการแข่งขันการอ่านอัลกุรอานมีการแข่งขันการท่องจำกุรอานอัลฮัมดุลิลลาห์ มันเป็นเวทีหนึ่งที่จะสร้างกระตุ้นให้คนมาสนใจอัลกุรอานมาท่องจำอัลกุรอานมาใส่ใจกับอัลกุรอานดีกว่าที่จะนำเวทีตรงนั้นเป็นเวทีที่ บางคนภูมิใจกับลูกหลานของเราที่ไปเต้นสะเดวสะเดวในงานวันอะไรฮะวันเด็กงานวันผู้ใหญ่งานโอ้สารพัดวันงานเลยไม่รู้งานอะไรเด็กเก้นอยู่บนเวทีเราภูมิใจเอาอะไรครับ เอาพวงมาลัยไปเอ่อนะฮะไปมอบให้กับเด็กๆมอบให้กับลูกๆเนี่ย เป็นสิ่งที่เราน่าคิดว่าเราเปลี่ยนทำไม สร้างความภูมิใจที่ถูกๆให้กับลูกให้กับหลานของเราเพื่อที่จะให้ลูกหลานของเราเป็นลูกหลานที่รักอัลลอฮ์เป็นลูกหลานที่นะฮะรู้จักคัมภีร์ของอัลลอฮ์รู้จักที่จะอ่านอัลกุรอาน อัลลอฮ์ลูกอ่านได้แค่ไหนกลับมาทบทวนดูสิอัลลอฮ์ลูกอ่านได้เยอะแล้ว ลูกอ่านได้เยอะแล้วไหนต้องอ่านให้ป๋าฟังอ่านให้ย่อฟังหน่อยสินะเราก็สามารถทบทวนเราก็สามารถให้รางวัลที่ดีๆกับลูกของเราได้เราก็เป็นกำลังใจให้กับลูกหลานของเราได้นี่พี่น้องครับวันนี้มันต้องเป็นแบบนี้แล้วที่จะกระตุ้นที่จะสนับสนุนลูกหลานของเราให้เป็นลูกหลานที่มีความรักอัลกุรอานนะครับวันนี้ประตูสู่ความเมตตานะครับนะเกี่ยวกับกุรอานนะครับที่เราเรียนรู้ศึกษาท่องจำนะฮะเราต้องสนับสนุนให้พวกเรานั้นอยู่กับอัลกุรอานให้มากๆนะครับอินชาอัลลอฮ์ครั้งหน้าเราก็จะมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับเกี่ยวกับความสำคัญและก็การที่เราต้องใส่ใจกับอัลกุรอานอย่างไรนะครับครั้งหน้าเราต้องมาคุยกันอีกครั้งวันนี้ก็ต้องจากลากับท่านพี่น้องไว้เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัลลอฮ์ الرسول قدوتنا.